สวัสดีครับ ManU24 นะครับมาเจอกันเหมือนเดิมครับกับข่าวสารของทีมปีศาจแดงที่จะมาอัปเดตกันนะครับไปดูกันที่เรื่องแรกครับเป็นเรื่องของโปรแกรมทีมชาตินะครับช่วงนี้เข้าสู่ช่วง FIFA Day ก็มีนักเตะของแมนยูเนี่ยเตรียมจะไปเล่นทีมชาติทั้งหมดสิบห้าคนนะครับสำหรับทีมชาติชุดใหญ่นะสิบห้าคนมีใครบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาไล่เลียงให้ฟังตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับผู้รักษาประตูแมนยูสองคนติดทีมชาติทั้งคู่นะครับอันตายบายินเดียไปเล่นให้กับทีมชาติตุรกีแล้วก็อังเดรโอนาน่าเล่นกับทีมชาติแคเมรูนนะครับโดยบายินเดียนะก็ไม่ต้องบินไกลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเกมช่วยทีมชาติตุรกีบุกไปเยือนทีมชาติเวลส์นะครับที่ตอนนี้คุมทีมโดยเครกเบลลามี่ส่วนโอนาน่าเนี่ยจะไปช่วยทีมหมอผีลุยศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกเช่นเดียวกับนุแซมัสลาอุยนะครับก็ถูกทีมชาติโมร็อกโกเรียกไปติดทีมชาติแล้วก็อามัดเดียโลก็ถูกไอวอรี่โคสต์เรียกตัวกลับไปติดอีกครั้งหนึ่งสองคนนี้ก็เล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกเช่นกันส่วนทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับก็เรียกมัตไทเดลิกแล้วก็โจชัวเซิร์กซีทั้งสองคนเนี่ยติดทีมไปด้วยนะครับมีโปรแกรมจะเจอเกมหนักกับเยอรมันส่วนทีมชาติอังกฤษนะครับก็เรียกสองคนนะครับแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็คอบบี้เมนูถูกลีคาสลีย์นะครับกุนซือชั่วคราวเนี่ยเรียกไปติดในเกมที่ทีมสิงโตคำรามจะเจอกับไอร์แลนด์แล้วก็ฟินแลนด์ทีมชาติโปรตุเกสนะครับเรียกบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็เดียโก้ดาโลติดทีมชาตินัดพบกับสกอตแลนด์นะครับเขาจะได้เจอกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างสกอตแม็กโทมิเน่ด้วยขณะที่อเลฮันโดกานาโชแล้วก็ลิซันโดมาติเนสถูกเลือกไปติดทีมชาติอาร์เจนตินานะครับส่วนเมเนเออูกาเต้นะครับมีชื่ออยู่ในทีมชาติอุรุกวัยของมาเซโลบิเอลซาด้วยนะครับชุดลงเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกพบกับปารากวัยแล้วก็เวเนซุเอลาซึ่งตอนนี้อาร์เจนตินากับอุรุกวัยเนี่ยเป็นทีมอันดับหนึ่งกับอันดับสองของรอบคัดเลือกของโซนอเมริกาใต้ในตอนนี้ด้วยนะครับหลังจากที่เล่นไปแล้วหกเกมจากทั้งหมดสิบแปดเกมส่วนนักเตะจากอะคาเดมี่นะครับเจมส์สแกนลอนคนนี้เป็นตัวทีมชาติยิบรอลตานะครับก็ถูกเรียกไปติดด้วยจะมีโปรแกรมพบกับอันดอร่าแล้วก็ลิกเทนสไตน์ในยูฟ่าเนชั่นลีกกลุ่ม D นะครับกลุ่มล่างสุดเลยก็คนสุดท้ายครับคริสเตียนอีริกเซนก็ยังเป็นแกนหลักของทีมชาติเดนมาร์กอยู่มีโปรแกรมเจอกับสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เซอร์เบียนะครับนี่ก็เป็นสิบห้านักเตะของแมนยูที่ออกไปเล่นทีมชาติในชุดนี้ที่ไม่มีชื่อก็น่าจะเป็นพวกลาสมุทฮอยลุนลุคชอวิกตอร์ลินเดเลฟที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนจอห์นนี่เอแวนก็เลิกเล่นทีมชาติไอร์แลนด์เหนือไปแล้วมาที่เรื่องของนิตยสารฟองฟุตบอลนะครับเขาก็มีการประกาศ list รายชื่อนักเตะที่มีลุ้นคว้ารางวัลต่างๆนะครับรางวัลบัลลงดอร์เนี่ยไม่มีนักเตะของแมนยูมีชื่อลุ้นรางวัลเลยนะครับในฤดูกาลนี้ส่วนรางวัลโคป้าโทฟี่หรือว่ารางวัลนักเตะอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปียอดเยี่ยมของโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วทั้งหมด สิบ คนนะครับปรากฏว่ามีดาวรุ่งของแมนยูติดโผมาสองคนเลยนะครับนั่นก็คืออเลฮันโดกานาโชปีกทีมชาติอาร์เจนตินานะครับแล้วก็คอบบี้เมนูกองกลางทีมชาติอังกฤษมีลุ้นคว้ารางวัลในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องแย่งกับอีกแปดคนที่ต้องบอกว่าบิ๊กๆทั้งนั้นเลยตัวเต็งเนี่ยตอนนี้คือลามีนยามาลนะครับปีกของบาร์เซโลนาที่คว้าแชมป์ยูโร สอง องพันยี่สิบสี่ นั่นแหละคือเต็งหนึ่งเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีอาดากูแรนักเตะตุรกีของเรอัลมาดริดเปาคูบาซี่นะครับกองหลังของบาร์เซโลนาคาริมโคนาเต้ของเรดบูลซาวส์บวกชูอัลเนเวสของเบนฟิก้าซึ่งล่าสุดย้ายไปอยู่กับเปเอสเชแล้วนะครับมีซาวินโญ่ด้วยฤดูกาลที่เราเล่นกับจีโรนาแล้วก็ปีนี้มาเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีมัตติสเตลนะครับกองหน้าของไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็วอลเลนซาเอเมรี่ของเปเอสเชนะครับนี่คือสิบคนที่มีลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของโลกที่อายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีนะครับส่วนครั้งแรกเนี่ยมีการประกาศรางวัลกันเมื่อปี สองพันสิบแปด ก็เป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้ได้ไปนะครับ สองพันสิบเก้าเนี่ยเป็นมัตไทเดลิกนะฮะนักเตะแมนยูชุดปัจจุบันนี่เองนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นเปดรีนะครับ สองพันยี่สิบสอง เป็นกาบี้แล้วก็ล่าสุดเป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับก็รอลุ้นนะครับว่าการ์นาโชกับเมนูจะมีลุ้นคว้ารางวัลหรือเปล่าแต่ว่าเต็งหนึ่งต้องบอกว่าเป็นลามินยามาลจริงๆนะครับมาดูเรื่องของตลาดนักเตะกันบ้างนะครับก็ยังไม่จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตลาดนักเตะแม้ว่าที่อังกฤษจะจบไปแล้วแต่ว่าที่ตุรกีตลาดยังเปิดอยู่นะครับทำให้ทีมยักษ์ใหญ่ของตุรกีหลายทีมยังเล็งนักเตะดังๆในระดับพรีเมียร์ลีกอยู่พอสมควรนะครับก็ล่าสุดมีข่าวว่ากาลาตาซารายนะครับทีมดังของตุรกีแสดงความสนใจที่จะยืมตัวคาเซมิโร่กองกลางของแมนยูเข้ามาให้ทันก่อนเส้นตายตลาดปิดนะครับจะปิดอีกประมาณแปดวันข้างหน้าหลังจากที่คาเซเองก็ช่วงหลังผลงานก็ตกลงนะครับโดยเฉพาะเกมที่แพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สาม ก็เล่นผิดพลาดค่อนข้างเยอะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยอยากจะขายออกไปด้วยเพราะว่าค่าเหนื่อยก็ค่อนข้างจะสูงมากรวมถึงตำแหน่งตัวจริงก็อาจจะเริ่มสั่นคลอนและเพราะมีมานูเอล อูกาเต้เข้ามาอีกเป็นตัวเลือกหนึ่งซึ่งข้อเสนอเนี่ยเขาบอกกาลาตาซารายจะเป็นข้อเสนอขอยืมตัวทั้งฤดูกาลแต่อาจจะต้องขอทางแมนยูเนี่ยช่วยออกค่าเหนื่อยของคาเซมิโร่ด้วยที่สูงถึง สามจุดห้า แสนปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับอย่างไรก็ตามอีกกระแสข่าวหนึ่งนะครับจากฝั่งอังกฤษเนี่ยเขาก็มีการเปิดเผยว่าคาเซมิโร่ไม่มีความต้องการที่จะย้ายออกจากแมนยูในตอนนี้อยากจะสู้กับทีมต่อในฤดูกาลที่เหลือนะครับไม่ต้องการจะย้ายไปกาลาตาซารายในตุรกีหรือว่าในซาอุดิอาระเบียทั้งสิ้นส่วนอีกหนึ่งทีมตุรกีที่มีข่าวกับนักเตะแมนยูก็คือเฟเนบาเช่ทีมของโชเซ่มูรินโญ่นั่นเองนะครับก่อนหน้านี้ก็มีทั้งเฟร็ดมีทั้งโซฟิยานอัมราบัตที่เป็นเด็กผีเก่าก็เล่นอยู่ในทีมล่าสุดมีดีลช็อกเลยครับว่าเฟเนบาเช่สนใจที่ยืมตัวแอนโทนีครับที่ตอนนี้แทบจะเป็นส่วนเกินไปแล้วเนี่ยจะดึงมาเล่นในลีกตุรกีนะครับทางด้านแอนโทนีเนี่ยผ่านพรีเมียร์ลีกมาสามนัดเพิ่งได้ลงเล่นไปแค่นาทีเดียวนะครับเป็นตัวสำรองรวมถึงช่วง pre-season ถ้าใครได้ติดตามเนี่ยแอนโทนีก็ได้ airtime ค่อนข้างน้อยมากรวมถึงตกเป็นตัวสำรองของอามัดเดียโลไปแล้วด้วยหรือถ้าอามัดไม่ได้ลงอเลฮันโดกานาโชก็สามารถโยกมาเป็นตัวเลือกแทนได้อีกทำให้แอนโทนีเนี่ยตอนนี้ตกเป็นตัวเลือกที่สามในตำแหน่งปีกขวานะครับก็เลยทำให้เฟเนบาเช่ตอนนี้สนใจ อยากดึงปีกรายนี้มาชุบตัวซะหน่อย เพราะเชื่อว่าลีกตุรกีเนี่ยมาตรฐานอะไรต่างๆ มันอาจจะไม่สูงเท่าพรีเมียร์ลีกอาจจะเรียกความมั่นใจของปีกรายนี้กลับมาได้ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าทางแมนยูมีแนวโน้มที่จะปล่อยหรือเปล่า มาที่เรื่องของอนาคตของเอริกเทนฮากหน่อยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าว เรื่องที่เทนฮากตอนนี้ขึ้นเป็นเต็งหนึ่งกับการที่เป็นกุนซือที่จะโดนปลดเป็นคนแรกของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ ล่าสุดเนี่ยทางบรรดากูรูนะครับเขาก็ออกมาแสดงความเห็นถึงเรื่องนี้กันนะครับ อย่างเช่นอลันเชียเลอร์นะครับตำนานกองหน้าของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะครับเขาก็ออกมาให้ความเห็นถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเชียเรอร์ก็บอกว่าผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องปรับปรุงอย่างมาก เพื่อให้เทนฮากยังคงได้อยู่กับสโมสรในช่วงคริสต์มาสต่อไปเชียเรอร์เขาคิดว่าอนาคตของเทนฮากจะขึ้นอยู่กับการแข่งขันอีกสองนัดต่อไป เพราะว่าหลังจากที่ทีมพ่ายแพ้ต่อไบรตันแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยหากทีมยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในเกมต่อไปหรือสองเกมต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยากของเทนฮากแน่นอน เพราะว่าจะถูกกระแสกดดันนะครับแฟนบอลเนี่ยจะส่งเสียงโห่ดังขึ้นแน่นอน โดยสองนัดถัดไปเนี่ยแมนยูนะครับในพรีเมียร์ลีกจะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันที่ สิบสี่ กันยายน แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับจะไปเยือนคริสตัลพาเลซโดยที่มีเกมคาราบาวครับที่เปิดบ้านพบกับบาร์นสลีย์เนี่ยมาคั่นกลางในช่วงกลางสัปดาห์ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมพรีเมียร์ลีกที่ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าเป็นการออกไปเยือนทั้งคู่ ขณะที่อีกคนนะครับที่ออกมาให้ความเห็นในกรณีของเทนฮากก็คือเท็ดดี้เชอริงแฮมนะครับอดีตกองหน้าของแมนยูนั่นเองนะเชอริงแฮมเขาก็มองว่าเทนฮากเนี่ยไม่เหมาะกับสโมสร และคาดว่าจะต้องออกจากทีมก่อนคริสต์มาสด้วยซ้ำนะครับเชอริงแฮมเขาก็บอกว่าเมื่อคุณอยู่อันดับที่แปดในพรีเมียร์ลีกชัดเจนว่ามันไม่เพียงพอสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบแค่นี้สำหรับผมคุณต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณมองดูความสม่ำเสมอของฤดูกาลที่แล้วและสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาไม่มีข้อสงสัยเลยว่าในสามเกมแรกของฤดูกาลนี้คุณไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆเลยเชอริงแฮมก็ให้สัมภาษณ์แบบไม่หนุนหลังเทนฮากเลยนะครับบอกว่าเทนฮากไม่เหมาะกับแมนยูและควรจะไปก่อนคริสต์มาสนี้นะครับน่าสนใจครับความเห็นของน้าหมีเท็ดดี้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับพรุ่งนี้จะมีข่าวอะไรก็ฝากติดตามทาง ManU24 นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ